อ้าวไฟเขียวแล้วลุยต่อครับพี่น้องลุยต่อโลดนะครับ ถ้าเลี้ยวขวานี่ไปอะไรเนาะจำไม่ได้นะครับเลี้ยวซ้ายไป เอา มาลุ้นกันว่าจากไฟแดง ที่2จุดนี้นะครับที่จะถึงอำเภอกระนวนเนี่ย มีจุดไหน เสร็จบ้างแล้วสมบูรณ์บ้างแล้วนะครับไปลุ้นกัน พามพามพามเข้าเขตอำเภอกระนวนแล้วนะครับ ถึงโคบอนแล้วนะครับ โคบอนแล้วนี่นะครับก็ยังไม่เสร็จนะครับ เนี่ย นะครับจุดนี้ถนนเดิมอยู่เลยที่ Winya วิ่งอยู่นะตอนนี้นะเป็นถนนเดิมอยู่เลยนะครับ ถนนด้านซ้ายยังไม่ได้ เทคอนกรีตอะไรเลยแค่ถม ลูกรัง ไว้เฉยๆนะครับ โคบอนเฮาส์นะครับโคบอนเฮาส์เนาะนี่ นะครับ หน้าโคบอนเฮาส์ก็ยังไม่ทำอะไรนะครับ ยังทำแต่ว่ายังไม่เทคอนกรีต อัดลูกรังไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถนนเดิมก็ยังวิ่ง แบบเดิมๆอยู่นะครับนี่ยังเดิมอยู่นะ โอ้ยถ้าตรงนี้เสร็จนะคงจะสวยเพราะว่ามันตรงเนาะ มันตรง ริ้วเลยนะครับ ช่วงไฟแดงบ้านนี้อย่างนอกว่างันถ้า FC รู้ก็ช่วยคอมเมนต์ให้ Winya ทราบด้วยนะครับ ตอนนี้ถึงศูนย์อีซูซุ อำเภอกระนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มีท่ออะไรวางเยอะแยะเลย ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต้องวางท่ออะไรหรือเปล่านะครับลดความเร็วก็แสดงว่ามีงานข้างหน้าเนาะ นี่ครับ เนี่ยรถอ้อยเยอะนะครับช่วงนี้เห็นไหม รถใหญ่ๆเยอะมากแล้วถนน มันแคบเล็กๆนะช่วงนี้มันบีบหลายๆอย่างเนาะ ไม่สามารถหลบหลีกกันได้นะครับเพราะว่า มันต่างระดับหมายถึงว่า ถนนทำใหม่สูงกว่าถนนเดิมเข้าใจไหมครับ ตอนนี้อยู่หน้าศูนย์คูโบต้าเนาะ ศูนย์คูโบต้าอำเภอกระนวนแล้วนะครับ ก็บ่งบอกว่าเข้าเขตอำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอกระนวนนี่อยู่ในเขตจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เห็นบท ถนนอัดถนนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่ได้เทคอนกรีตนะครับ นี่ นะครับ แต่ตรงนี้ผมว่าน่าจะ ไม่นานถ้าเกิดเสร็จตรงนู้นแล้วนะครับเพราะว่าถนนบดไว้ที่เรียบร้อยแล้วอัด แน่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ Winya ขับอยู่ถนนเดิมนะครับถนน เดิมๆของเก่านั่นแหละแต่ว่าถนนยังไม่ชำรุดนะครับยังดีๆอยู่เนาะ นะครับถนนยังดีๆอยู่พี่น้อง โอ้ร้านค้าต่างๆนะครับที่เฮ็ดไว้สูงๆนะครับ อาจจะเท่าเทียมกันแล้วนะ บ้านใดเฮ็ดต่ำนี่สิลำบากจักหน่อยนะครับนะ เข้า ตรงหน้าศูนย์โตโยต้า อำเภอกระนวนแล้วนะครับนี่ นะครับ ถนนดีแล้วล่ะพี่น้องนี่เนาะ นะครับ จากศูนย์ โตโยต้าหน้าศูนย์โตโยต้านะครับถนนสี่เลนแล้วเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าอำเภอกระนวนมาเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสี่เลนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นะครับ เหลือจากช่วงนั้นไปนั้นแล้วเองแค่นั้นนะครับ ไม่นานไม่ไกล ไม่นานเกินรอจะเห็นถนนสี่เลนแบบนี้ สวยๆแบบนี้ นะครับ ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น นะครับ เนี่ยจะเข้าตัวอำเภอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับสวยงามเลยทีเดียว นะครับโอ้โหรถอะไรเยอะแยะตรงเนี้ยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นถนนสี่เลนไปหมดแล้วนะครับจุดนี้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่แหละ Winya พาเที่ยวก็จะ พาพี่น้องมาชมนะบรรยากาศถนนสี่เลนของอำเภอกระนวน นะครับ จาก หน้าศูนย์โตโยต้าอำเภอกระนวนเป็นถนนสี่เลนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แต่หลังจาก ศูนย์โตโยต้าอำเภอกระนวนแล้วไปทางอำเภอน้ำพอง ยังเป็นถนน ขยายหรือก่อสร้างอยู่ ยังยกระดับถนนอยู่ นะครับ ก็ ตอนนี้มาถึง กิ่งทองการ์เด้นวัดป่าพรหมนิมิตรหลวงปู่พรหม อะไรนะจะวโรอะไรนะสจิวโรอะไรนะครับนะอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ นี่นะครับ ถึงอำเภอกระนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเด้อนะครับผม Winya พาเที่ยวก็เก็บภาพให้พี่น้องเบิ้ง ให้เห็นแล้วนะครับ จากอำเภอกระนวนออกไปนี่ไปฮอดศูนย์หน้าศูนย์โตโยต้านั่นเป็นสี่เลนเป็นที่เรียบร้อย หลังจากศูนย์โตโยต้าวิ่งไปทางอำเภอน้ำพองนั่นก็ยังทำอยู่ตลอดเส้นทาง ถ้าท่านมาปีใหม่ให้ระมัดระวัง โปรดจงระมัดระวังถ้ามาความเร็วให้น้อยๆ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ